เมื่อเราเดินไประหว่างทางแน่นอนครับเหมือนกีฬานะครับเหมือนกีฬาเราต้องมีการ ปรับเกม ปรับเกมตลอดเวลานะครับ ปรับกลยุทธ์ปรับเกมตลอดเวลาเพราะธรรมชาติสิ่งแวดล้อมข้างนอกที่เราอยู่มันไม่เหมือนเดิมนะครับตอนนั้นต้องปรับกลยุทธ์ปรับแผนตลอดเวลาว่าเราจะทำไงนะครับ ทีนี้ในการปรับแผนปรับเวลาตรงนี้นะครับสำคัญที่สุดว่าเราจะต้องกำหนด สองจุดให้มัน match กันนะครับ กำหนดสองจุดให้ match กัน ก็คือว่ากำหนดเป้าหมายกับจุดมุ่งหมายให้ match กัน เป้าหมายกับจุดมุ่งหมายถ้ามันไม่ match กันเนี่ยไม่ match กันเนี่ย มันก็ไปคนละทิศคนละทาง เช่น <coughs> คำว่าเป้าหมายหมายความว่ามันเป็นเป้าหมายชีวิตของเรา นะครับ เป้าหมายชีวิตของเรา เป้าหมาย และก็จุดมุ่งหมายก็คือสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับ หมายความว่าจุดหมายคือเราสิ่งที่เราต้องทำให้เห็นผลเนี่ยเขาเรียกจุดหมาย นะครับ แล้วก็เป้าหมายก็คือสิ่งที่ชีวิตเราจะเป็นนะครับ รับเป้าหมายคือผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นเวลาเรา การลงมือทำเนี่ยการกำหนดก็เรียกโฟกัสเนี่ย โฟกัสอยู่ที่จุดหมายนะครับ จุดหมายของเราโฟกัสอยู่ที่จุดหมายของเรา ยกตัวอย่างว่า เราต้องมีเป้าหมายชีวิตครับเป้าหมายชีวิต1 2 3 4 5เช่นข้อที่1เราอยากมีเป้าหมายชีวิตแบบไหน เช่นบางคนก็เป้าหมายชีวิต เพื่อครอบครัว เพื่ออิสรภาพทางด้านเวลาไม่ต้องทำงานประจำ ไม่ต้องไปทำงานที่เสี่ยงๆไม่ต้องไปทำงานที่จะต้องแลกกับสุขภาพ จะต้องทำงานที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องเครียด อยากมีเป้าหมายที่มีความสุขหรือเป้าหมายอยากมี1 2 3 4 5สุดท้ายยกตัวอย่างว่าต้องการอิสรภาพทางด้านเวลา หรือเป้าหมายชีวิตที่เราต้องการตามทฤษฎีมัสโลที่เราคุยกันในวิธีการเปิดใจคนเรื่องมัสโล นั่นหมายว่าเราต้องกำหนดเวลาว่าเราจะต้องสำเร็จระดับใด นะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้าเราต้องการความสำเร็จตามทฤษฎีมัสโลนั้นให้ได้ครบนั้น อย่างน้อยปัจจุบันเนี่ยจะต้องเป็นระดับเพชรใน Amway ขึ้นไปเพชร Founder ขึ้นไป ถ้าเราเป็นเพชร Founder ขึ้นไปเนี่ยเราสามารถมีรายได้ต่อเดือนมากกว่า 15,000 US ดอลลาร์ ถ้าเรามีรายได้ 15,000 เหรียญเราสามารถดำรงชีวิตแบบชนชั้นกลางขึ้นจนชั้นกลางขึ้นระดับสูงเนี่ยกลางขึ้นสูงเนี่ยได้ทุกประเทศในโลกนี้นี่คือกำหนดเวลา ว่าเราจะต้องเป็นมันเมื่อไหร่ เช่น3 ปี 2 ปี 4 ปี แต่ว่าถ้าไม่กำหนดเวลาเนี่ยมันก็ไหลเรื่อยนะครับไหลเรื่อยไปเลย5 ปี 10 ปี 20 ปีบางครั้ง ถ้าไม่กำหนดเวลาให้มันเสร็จเหมือนกับเราเห็นเขาสัมปทานสร้างถนนสร้างสะพานเนี่ย ถ้าไม่กำหนดระยะเวลาการเสร็จสิ้นสัญญาไม่มีทางเสร็จสะพานนั้น และถ้าไม่เสร็จเขาจะมีการลงโทษโดยการปรับ จ่ายค่าปรับ อันนี้ความหมายก็คือว่า ข้อกำหนดนี้ ว่าสำเร็จเมื่อไหร่มันเหมือนกับว่าตรงกับหนังสือเล่มนี้เขาเรียกว่าต้องรักษาสัญญา ต้องเป็นนักรักษาสัญญาว่าถ้าเรากำหนดว่าเราจะต้องสำเร็จด้วยระยะเวลาเท่าไหร่ สัญญานี้เราต้องรักษาแต่ใครบังคับเราไม่ได้เราต้องมีเขาเรียกว่าต้องเป็นคนที่มีสัญญาในการรักษาด้วยตัวเอง อันที่สองเนี่ยเมื่อกำหนดระยะเวลาว่าเราจะต้องสำเร็จภายใน3ปี เราต้องกลับมาเซต เนื้องานรายวันนะครับเขา เรียกว่าต้อง small win ครับก็กำหนดไว้ว่าถ้าเราต้องการสำเร็จภายใน5ปี เราต้องมาดูว่าแต่ละปีเนี่ยเราต้องการระดับความสำเร็จขนาดไหนเพื่อสอดคล้องกับ5ปี ยกตัวอย่างว่าเราต้องการเป็นระดับเพชร ภายใน5ปี ระดับความสำเร็จปีแรกเนี่ย เราจะต้อง มีเลข2สาย ทีนี้พอมีเลข2สายปั๊บหมายความว่าระดับความสำเร็จ2สายปั๊บ เราก็ต้องกำหนดเขาเรียกว่าตัวกระตุ้นระหว่างทางนะครับเมื่อเราวิ่งมาราธอนเนี่ยทุกๆ3กิโลก็จะเสิร์ฟน้ำทุกๆ3กิโลเราจะเสิร์ฟน้ำก็คือว่า ต้องกำหนดว่าจะให้รางวัลชีวิตอะไร ไม่ใช่เป้าหมายชีวิตสุดท้ายรางวัลชีวิตอะไรเช่นสิ้นปีนี้ จะซื้อรถคันใหม่ สิ้นปีนี้ จะไปเที่ยวมาลดีฟ สิ้นปีนี้จะพาครอบครัวไปเที่ยวฮ่องกงสิ้นปีนี้จะพาครอบครัวไปเที่ยว ญี่ปุ่นสิ้นปี นี้จะพาครอบครัวไปเที่ยวเจียงเจ๋อเจี้ย สิ้นปีนี้จะพาครอบครัวไปเที่ยวคุนหมิง นี่ก็เรียกระดับความสำเร็จรายปีก็ต้องตั้งรางวัลรายปี อันที่สองเนี่ยต้องกลับมาดูว่าแล้วแผนงานรายเดือนที่จะสามารถกำหนดเอาตามเป้าหมายของเราได้หรือไม่นะครับเป้าหมายรายเดือนเป้าหมายรายเดือนให้มาดู2อย่างครับดู PV ดู PV กับองค์กรเพิ่ม เพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยรายเดือนเราต้องมี PV ขนาดเท่าไหร่ นะครับเมื่อเราต้องการรางวัลชีวิตสิ้นปีนี้เราจะไปเที่ยว ที่ประเทศ เกาหลีใต้เราจะไปเกาหลีใต้หรือจะไป ญี่ปุ่นนะครับจะไปเที่ยวโอซาก้าเนี่ย เราต้องมี PV ไม่ต่ำกว่า 300,000 PV เพราะฉะนั้นเราต้องมีองค์กรเพิ่มอีกเท่าไหร่ แล้วต้องกลับมาดู เป้าเล็กสุดก็คือว่า small win นะครับ small win เป้าหมายรายวันนะครับเป้าหมายรายวันเนี่ยก็คือเนื้องานเนี่ยเนื้องานแต่ละวัน ครับเนื้องานใน แต่ละวันก็คือจำนวนเคสแต่ละวันว่าวันนี้ BM ไปกี่เคสแล้ว วันนี้ส่งคลิปสินค้าไปกี่เคสแล้ว วันนี้ ตอบ Facebook ไปกี่เคสแล้ว วันนี้ทักไลน์ไปกี่เคสแล้ว วันนี้เนี่ยพิมพ์ wording ไปในกลุ่มไลน์กี่กลุ่ม หรือวันนี้จะไปวิ่งที่สวนสาธารณะเพื่อทักคน3คน หรือวันนี้จะทำอะไรนี่ครับก็เรียกจำนวนเคส จำนวนเคสหมายความว่าถ้าสะสม เคสที่เราทำทุกวันเนี่ยที่สำเร็จแต่ละวันเนี่ยวันนี้ได้1เคส2เคส3เคส ถ้าเป้าหมายรายวันเนี่ยจำนวนเคสที่เราชนะทุกวัน small win small win ชนะทุกวัน วันละเคส2เคสวันละเคส2เคส3เคส4เคส5เคสวันหนึ่ง2เคส3ที่เราเคยคุยกันว่าเราต้องทำ ใช้หลักสูตร3 2 1ครับ3พุ่งหวัง2สินค้า1แผนธุรกิจ3พุ่งหวัง3พุ่งหวัง2สินค้า1 BM 2สินค้า1 BM อันนี้เป้าหมายรายวัน พอเราชนะเป้าหมายรายวันแล้วเนี่ยพอชนะเป้าหมายรายวันแต่ละวันแล้วเนี่ย มันก็ส่งผลลัพธ์ต่อรายเดือนเองครับ แต่ว่าตอนเรากำหนดเคสแต่ละวัน สายตาอย่าแหงขึ้นไปเพ่งดูตอนสิ้นเดือนนะไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องสนใจตอนสิ้นเดือนไม่ต้องสนใจ และไม่ต้องแหงสายตาขึ้นไปดูว่าเอ๊ะสิ้นปีนี้เราจะเป็นยังไงไม่ต้องไปสนใจมันถ้าไปสนใจถ้าเราขนาดก้มหน้าก้มตาทำถ้าเราแหงหน้าไปดูเรื่องสิ้นปีเราแหงหน้าไปดูเรื่องสิ้นเดือนเราจะท้อครับ เช่นบางคนเนี่ยทำมาถึงวันที่10แล้วเนี่ยมันได้แค่50,000 PV มันได้แค่30,000 PV วันที่10เอ๊ะมันสิ้นเดือนนี่มันจะผ่าน150,000หรือเปล่า เอ๊ะทำมาวันที่15มันได้แค่20,000 PV เอง เอ๊ะสิ้นเดือนนี้มันจะผ่าน150,000หรือเปล่านะครับ ซึ่งหลักคิดแบบนี้ผิดนะครับซึ่งปัจจุบันเราพบว่าคนแอมเวย์บางคนเนี่ย ทำตั้งแต่วันที่1มันหนักมากวันที่1ถึงวันที่27นะครับได้ แค่30,000 PV เองนะครับเราไปดูประวัติศาสตร์ทุกคนเลย พอวันที่30มันเบรกเฉยเลยครับไม่รู้มาจากไหนวัน2วันสุดท้ายมา100,000 PV ไม่รู้มาจากไหน ก็แสดงว่ามันถูกสะสมไงมันถูกสะสม มาทั้งหมด25วันเนี่ยมันได้แค่25วันแรกเนี่ย มันได้แค่ 30,000 PV เอง5วันสุดท้ายมาอีก 120,000 PV ก็เบรกได้นะครับในเดือนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เชื่อว่าชัยชนะรายวันเนี่ยมันจะส่งผลต่อความสำเร็จรายเดือน และชนะรายวันเนี่ย มันส่งผลต่อผลลัพธ์ตอนสิ้นปีเสมอครับ ทีนี้ระหว่างทางเนี่ยครับความหมายก็คือว่า ทำไมต้องกำหนดเป้าหมายชีวิตให้มันชัดขึ้นมาก่อนเพราะว่าเพื่อเราไม่ให้เขว เพื่อไม่ให้เราเปลี่ยนแปลง เพื่อไม่ให้เราเปลี่ยนทิศทางนะครับ เช่นเรากำหนดเป้าหมายที่นี่เป้าหมายชีวิตเนี่ยนะครับมงกุฎทูตสู้ผู้นำระดับโลกก็สอนเราเสมอว่า ต้องกำหนดเป้าหมายชีวิตให้ใหญ่ มากจนกระทั่งไม่มีอาชีพ ไหนให้ได้ครับเช่นเราต้องการว่าเราต้องการมีรายได้เดือนละล้านเราต้องการเป็นมงกุฎทูต ที่ต้องกำหนดแบบนี้เพราะอะไรครับอย่าให้อาชีพอื่นมาเทียบได้ อย่าให้อาชีพไหนๆมาเทียบเคียงใกล้เคียงได้ เช่นยกตัวอย่างว่า เรามีเป้าหมายในแอมเวย์เดือนละล้านมีคนมาบอกว่าเนี่ยคุณเป็นรองผู้กำกับอยู่ที่นี่นะไปอยู่ผู้กำกับนี้สิคุณจะได้เดือนละ500,000ถ้าไปอยู่โรงพักเนี่ยจะได้เดือน500,000แต่ต้องมีคนวิ่งมีเงินวิ่งเต้นประมาณ10 ล้านบาทไปได้เดือน500,000พอเรากลับมาดูว่าได้500,000เนี่ย มันเสี่ยงไหมมันน่าเสี่ยงไหม แต่ว่าถ้าเราเป้าหมายชีวิตไม่ชัดนะว่าถ้าเราต้องการรายได้เดือนละล้านจากแอมเวย์ บางคนอาจจะเป๋ไปก็ได้นะไปเป็นผู้กำกับก่อนดีกว่าก่อนเกษียณสัก2 ปีเนี่ย500,000ก็ได้มาแล้วจำนวน20 ล้าน แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจนก็500,000เองเรามีเป้าหมายในแอมเวย์ตั้งล้านนึงไม่มีโอกาสได้เดือนละล้านแน่นอน และเดือนละล้านในแอมเวย์ไม่ต้องใช้เงิน10 ล้านไปซื้อ เราสามารถทำได้เลย เราสามารถใช้ความสามารถทำได้เลยภายใน5 ปีเราทำเดือนละล้านได้เพราะฉะนั้นอะไรมาเบียดเสียดมาแทรกเรามามันก็แทรกเราไม่ได้เพราะความหมายชีวิตเรามันใหญ่กว่าทุกอย่างแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีความพร้อมมากมีโอกาสมากเช่นคุณบุญชัยนิดหน่อยพ่อแม่เป็นเจ้าของโรงงานเจ้าของอุตสาหกรรมอยู่ในโครงการอุตสาหกรรมที่มีธุรกิจเป็นพันๆล้าน คนเหล่านั้นก็พยายามหาเป้าหมายความสำเร็จแอมเวย์โดยที่โรงงานเขาให้ไม่ได้ เช่นเกียรติยศชื่อเสียงถ้าเขาเป็นเศรษฐีเจ้าของโรงงานแป้งมันที่ส่งออกไปขายอเมริกามียอดตั้ง 2,000 ล้าน เขาก็มีโอกาสถ้าพิมพ์หนังสือออกมาไม่มีใครซื้อหรอกครับ เพราะว่าหนึ่งไม่มีชื่อเสียงไม่มีคนรู้จัก แต่การที่เขาเป็นผู้นำแอมเวย์ที่หนังสือขายดีเพราะว่าก็เป็น guest speaker พูดไปทั่วโลกครับ เพราะฉะนั้นคนทั้งโลกรู้จักเขาเนี่ยมีคนเข้าฟังการบรรยายมีคนติดตามใน Facebook ตั้งหลายล้านคน เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ยังไงขายไม่ต่ำกว่า10 ล้านแน่นอนเพราะว่ามีคนติดตามตั้งหลายล้านคนรวมกันทุกประเทศ เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายชีวิตพอกำหนดชีวิตเขาต้องกำหนดระยะเวลาว่าจะต้องสำเร็จมันเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็พอกำหนดระยะเวลาเสร็จนะครับทำให้ชนะรายวัน แล้วก็ผลงานรายเดือน แล้วก็สิ้นปีก็บรรลุเองนะครับ สรุปสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายรายวันเนี้ยก็มาจบที่ to do list ครับ มันจะจบที่ to do list มาจบที่ to do list เองครับว่า list แต่ละวันเนี่ย เราสอดแทรกเนื้องานในเบไปกี่เนื้อ ก็ถ้าให้ชัวร์ที่สุดตามที่เราถูกสอนมาตลอดนะครับ ว่าให้ทำ3 2 1อย่างต่ำ3 2 1ครับ3ผู้มุ่งหวัง2ผลิตภัณฑ์1 BM 3 prospect 3 prospect ครับ2 product 1 BM ต้องมีเนื้องานแบบนี้ทุกวัน ไม่ว่าทั้งส่วนตัวหรือขององค์กร และผลก็คือประเมินออกมาว่า มันได้เท่าไหร่ มันได้ผลยังไงบวกหรือลบ ต้องพัฒนาอีกไหมหรือทำต่อ ต้องทำต่อเหมือนเดิมหรือว่าต้องปรับ และถ้ามีปัญหาอะไรจะเก็บอะไรมาถามในวันนี้มาปรึกษาวันนี้นะครับก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ในเนื้องานแบบนี้ก็กลับผมก็อยากกลับมาทบทวนเรื่องเดิมอีกครั้ง การบริหารเวลาของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จต่างกันแบบนี้ นะครับนอน8ชั่วโมงเท่ากันทั้งสองฝั่งเสมอและทำงานเลี้ยงชีพ8ชั่วโมงเหมือนกันซ้ำกันเสมอ เหลือเวลา8ชั่วโมงนั้นก็จะใช้เวลาเนี่ยไปสร้างความสำเร็จ หรือเอาเวลานี้ในการสร้างชีวิตหรือว่าสร้างความล้มเหลวเอาเวลานี้ไปทำสิ่งที่ทำให้จนหรือทำสิ่งที่ทำให้รวย และสังเกตนะครับคนสำเร็จวันหนึ่งที่เขาสร้างชีวิตประสบความสำเร็จเขาไม่ต้องทำงานเลี้ยงชีพเขาจะได้อิสรภาพเวลากลับมาอีก8ชั่วโมง เขาสามารถใช้ชีวิตอย่าง8ชั่วโมง แต่คนจนเนี่ย ดูเหมือนสบายแต่ก็ต้องมาเลี้ยงชีวิตตลอดชีพ ทำจนตายที่เขาเรียกว่าทำจนและตาย ทำจนแล้วก็ตายถ้าแยกคำสามคำออกมาคือทำจนและตาย
ทำจนตาย
แต่คนสำเร็จเนี่ยครับเขาไม่ต้องทำจนตายนะครับทำรวยแล้วไม่ตาย หรือทำรวยแต่ตายช้าเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการบริหารเวลาแบบนี้มันจะมีผลก็ต่อเมื่อต้องกลับมาพลิกแบบนี้ ซึ่งถ้าผู้นำเราทำเองถ้าเราทำแบบนี้ ผมเชื่อว่าเราก็จะถ่ายทอดแบบนี้ไปสู่ downline เอง แต่ถ้าเราไม่ทำ เราก็จะไม่มีวันที่จะถ่ายทอดแบบนี้ไปสู่ downline และถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็ไม่เอาเรื่องแบบนี้ไปถ่ายทอด downline ปฏิบัติ นะครับแต่ถ้าเราปฏิบัติเนี่ยบางครั้งไม่จำเป็นต้องถ่ายทอด downline ก็จะทำตามเราเอง มันจะถูกผลักดันถูกขับเคลื่อนด้วยตัวเราเรานำพาเขาเองนะครับ ก็คงวันนี้ย้ำสไลด์3แผ่นนี้นะครับก็วิธีการอื่นคงทุกคนมีทิศทางอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องปรับกลยุทธ์แบบนี้ทุกวันนะครับเพื่อประเมินผลนะครับ ก็คงสรุปประเด็นวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณเพชรสำราญมากเลยนะครับ